อยู่ปะเนี่ย ฮะ อันนี้เรามีป้อมหรือว่าไปหาเรื่อง สวัสดีครับสวัสดี สี่สิบแปดไอโม่ครับไอโม่อีเมล ไอโม่อีเมล
กูล่องเดินดีๆมึงด้วย
วันนี้เราเรื่องไอโม่อีเมล สวัสดีสิบหกคนครับมีไลฟ์สดไหมวันนี้ไม่ไม่มีไลฟ์สดปะ น่าจะ ไม่มี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก่อนก่อนเลย นะหมู่บ้านชนบททางก็โคตรแคบ มีสองแสบ จอมซ่า ไม่มีใครกล้าก่อนเลยไม่มีใครกล้า มาเย้ยไม่มีใครกล้ามาเย้ย ไม่มีใครกล้าก่อนเลย ผม ผมนี่หรือ ชื่อสมศักดิ์สมสม แกชื่อสมศรีป่ะ
เดี๋ยวนะครับสำหรับช่วงนี้เป็นให้ทำการแสดงพี่น้องก็ไปร่วมทำบุญทางวัดกันก่อน
สมควรละ
มาถึงแล้วก็จับจองดูของที่นั่งเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ อีกไม่นานเกินรอนะครับ
คิว เอ็งออกกับใคร
ก็จะได้พบได้ชม
น่าจะออกกับพวกพี่แหละ ใช่ป่ะ
กับ
ออกกับพี่แชมป์แหละมั้ง
ทีมงานของศรรามน้ำเพชร
ลงไปถาม เออ
สำหรับในค่ำคืนนี้ ที่วัดเนินสุขของเรานะครับ
ลองไปถามพี่
ก็ต้องขอกราบขอบคุณ
พี่ ว่าหนูออกกับใคร
ทางด้านท่านพระครูนะครับที่เกียรติทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับ
คอยช่วยพี่ชาย ผมนี่หรือ ชื่อสม ผมมีชื่อสมศักดิ์จึงจำไม่สวย
แต่งคำพูดกันได้ แม่พี่หาจังหวะแกเอาเนื้อเนื้อไว้กับคำคนก็ได้
พี่ไม้
เดี๋ยวพี่ก็สมทบ
search ใน YouTube ให้หน่อย เรื่อง
เฮ้ย
หนามยอกอก
ก่อนก่อน
สวัสดีนะครับวันนี้เล่นเรื่องอะไรหรอครับวันนี้เล่นเรื่อง ไอ้หม้ออี
ถามมาแล้ว
เขาบอกว่า
ออกกับพี่แชมป์ พี่ออกกับใคร
พี่แชมป์
ตอนฉากแล้วตอนอะไรกันตอนอะไรอะฉากแรก
ก้อนโกงนะมันโกงนะมีโกงอ่ะ อันนี้ไง กราบอภัยนะนายนะหนอเมทิวหัดหล่อไปหน่อยไปฟังที่เมทิวเคยร้อง ดีจ้าน้องโนเกียที่น่ารัก
หนูไม่ได้ร้อง
โนเกียที่น่ารักขอให้ได้รางวัลเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
หนูมีแต่ก่อนพระเอกที่ร้องกับพี่เกียง ร้องได้ปะ ได้
สวัสดีครับเป็นหนุ่มแล้วนะครับ โนเกียเก่งมากๆแป๊บนึงนะครับทุกคนขอก่อน
ร้องต่ออ่านนะคำเดียว
สวัสดีครับสวัสดีสามสิบเจ็ดคนนะครับวันนี้ก็ รอเตรียมจะ ออกแสดงนะครับ แป๊บนึงนะทุกคนแกดูไอ้นี่ก่อนซุปเปอร์โฮ ผมสมสวย สมรวยลืมคำ พี่แชมป์แกชื่อแกชื่อสมส่วน วันนี้ เรื่องอะไรหนอคืนนี้วันนี้หนามเยื่ออกนะครับหรือว่าไอ้หม้ออีเมลนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันพี่ฟ้าใสสวัสดีพี่ฟ้าใสหรือยัง เรื่องลายหนอคืนนี้หนามยอกอกสุภลักษณ์สวัสดีครับสวัสดีสี่สิบสามท่าน นะครับสวัสด
เชิญท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาถึงแล้ว
ี ลูกสาวทัพทีม ทัพทีมลูกจ๊ะเอ๋
ก็ กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดทองพระไตรลักษณ์สมเด็จโตพญาศรี
นี่พี่เกียร์อยู่นี่นี่ทัพทีมพี่เกียร์อยู่นี่ เนี่ย
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเจริญสุข
เอ้ย
แล้วก็กราบสวัสีดีท่านผู้ชมแขกทุกท่านพี่น้องชาวชัยนาทพี่น้องชาว
สวัสด พ่อลูก สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
สัพยาพี่น้องชาวสระบุรี พี่น้องอีกทุกๆสถานที่นะครับที่ติดตามชมการแสดงของทีมงานสอนรามน้ำเพชรอยู่เป็นประจำนะครับคืนนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเก้าอี้
วันนี้ก็แสดงอยู่อำเภอสรรคบุรี นะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ วัด เจริญสุข วัดเจริญสุขน้องกวาง
นะครับยังมีอีกหลายตัวนะครับรองรับท่านผู้ชมอยู่
แม่สอทอนวลสวัสดีมาริเย็นใจ
ติดต่อคณะกรรมการเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับเข้าทางเดียวนะครับ
พี่ลงโดยแท้นะครับพี่เอาโดยแท้นะ ก็แรง
ก่อนแล
นั่นแหละ พี่โดยแท้นะ สวัสดีน้องโนเกียสวัสดีครับ อ่ายายสอทอยายสอทอนวลยายสอทอนวลสวัสดี อ่าสวัสดีจีราพัฒน์บิวตี้น้องโนเกียสวัสดีครับ
ก็ฝากผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรเอาไว้ด้วยนะ
พ่อใคร
พ่อของแชมป์
ครับทีมงานครับเราไรเรียกง่ายแพ้คล่อง
พ่อดูดิอ้วนมากเลยเมื่อก่อน
ก็นึกถึงศรรามน้ำเพชร
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับก็ไม่ถูกไม่แพงครับปานกลางอุปกรณ์การแสดง และก็บุคลากรร่วมร้อยชีวิตนะครับที่เป็นครอบครัวใหญ่
ใช่
ก็ไม่สิ้นครอบครัวไทยก็เหลือแต่แม่ครูดวงแก้ว
สวัสดีละวี เออละวีรัสสวัสดีครับ
ที่คอย
สวัสดีอัมไพ
ดูแลลูกหลานทีมงานศรรามน้ำเพชร
สวัสดีคุณพ่อคุณลูก
ผู้นำก็มีพระเอกศรรามและน้ำเพชร
มาช้าหน่อยค่ะวันนี้สวัสดีครับปิยพงศ์สวัสดีจิกกี้สวัสดีไม่ได้เข้ามาทักทาย
นะครับที่ เป็นผู้นำของทีมงานให้กับศิลปินทุกท่าน
นานเลยสวัสดี
ขอบคุณความรักความเมตตาความศรัทธาในผลงานการแสดงที่ไม่เคยลดหลงลง
สวัสดีครับ สวัสดี รูปเหมือนยังอาจิโกเมืองเพชรเลย
นะครับขอบคุณ
สวัสดีปิยพงศ์
ที่
สวัสดีลูกสาวพ่อ
รักและเมตตานะครับ
ทับทิม ทับทิม คิดถึงพ่อปะลูกพ่อคิดถึงนะ
วันนี้เล่นชัยนาทแต่ไม่มีเวลา
ไม่มี ไม่มีเวลาไปหาเลยลูก
ลูกต๊อก ลูกต๊อก
เดี๋ยวไว้มีเวลาไปหาพ่อจะเอากระสอบทรายไปให้นะลูก เพชรลดา เกตแก้วสวัสดีครับ สวัสดี เอส ยู เค สวัสดีครับ
พี่เต้ยครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยกินข้าวกันหรือยัง
เมื่อวานแกะชื่อให้หน่อยนะ
วันนี้ก็อยู่อำเภอสรรคบุรีบ้านกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันนะครับ
เอ๊ นี่ลูกเต๋านี่
อ่าวัดเจริญสุขนะครับวันนี้แสดงเรื่องอะไรหนามยอกอกครับผม แสดงเรื่องหนามยอกอกครับ
ลอง พวกตรงเนี้ย ให้มันเทมาเลย
เป็นยังไงกันบ้างฝนตกไหมที่นี่ก็ฝนตกอยู่แต่ตกไม่แรงนะครับ ก็แรงเออโดยแท้
ก็ น่าจะหยุดแล้วนะครับฝนตอนนี้
ผมโดยแท้
นะครับอีกสักครู่นะครับผมจะเริ่มทำการแสดงเดี๋ยวปล่อยน้ำด้านบน
ไปเมืองรับแรงไง
ลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยบนหลังคา
<laughs> ผมผมโดยแท้ผมโดยแท้ สวัสดีครับเกียร์โนเกียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วพัพัทรดาปะ แล้วพัสดาเออนั่นแหละสวัสดีค่ะ สวัสดีครับอ่านไม่ออก อ่านไม่ได้เลย แม่โสภาคิดถึงนักสองพ่อลูกสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีกันไหม อ่าสวัสดีสองพ่อลูกหล่อจังขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โนเกียก็กำลังจะวุ่นเรื่องกรนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับไม่ได้เล่นนาน แล้วก็ มันมันมันก็เป็นเรื่องเก่านั่นแหละแต่นานมากสมบูรณ์สวัสดีสองพ่อลูกหล่อจังสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อ่า
K A N สวัสดีครับสวัสดีครับ รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับพรุ่งนี้เกียร์เล่นที่ไหนครับ พรุ่งนี้เล่นที่ไหนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องรอรอรอดูในในในที่เขาอัปเดตล่าสุดก่อนนะครับ
เออ เช้าเช้าเนี่ย
เพราะว่าเขาอัปเดตล่าสุดบ่อยมากเราก็จะไม่ค่อยรู้ชัดเจนนะครับว่าที่ไหนยังไงสวัสดี สวัสดีน้ำผึ้งครับผม
ก็คงไม่มีลมแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ W A I L I A
เชิญครับทุกคนขึ้นมาถึงแล้วนะครับเก้าอี้ว่างอยู่ตรงไหนบอกผมพี่น้องมีที่ว่างอยู่
เอ๊ะอะไรนะประมาณนั้นขอโทษ สวัสดีค่ะคุณพ่อโนเกียสวัสดีครับ
นะครับเราก็จะเริ่มโชว์เริ่มแสดงแล้วนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับพระเดชพระคุณพ่อเจ้าอาวาส
นครสวรรค์ พรุ่งนี้เหรอครับ
คณะกรรมการผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชร
ที่ไหนเนี่ยแถวไหนเนี่ย วันนี้แสดงใกล้บ้านเลยค่ะมาดูหรือเปล่าครับใกล้บ้าน
มาประดับเกียรติในงานของท่านในค่ำคืนนี้ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
วัดเจริญสุขอำเภอแพรกแพรกอะไรนะแพรกษาไง
อยากรู้งานการแสดงแล้วก็ติดต่อกับเอกดวงแก้วนะครับ
แสดงใกล้บ้านก็ต้องมาดูแล้ว
รับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
จำนง
ก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
สวัสดีพ่อลูกคนหล่อสวัสดีครับ
ศูนย์แปดแปด หกเก้าแปดเก้าหกสามสอง
ขอบคุณครับ สวัสดีพี่โอโอ
และ ศูนย์
ชัยการสวัสดีพัชกรชัยการ
หกสองสี่สี่สองสองสี่เก้าสี่
สบายดีไหมน้องชาย
นะครับนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือขอต้อนรับคณะเจ้าภาพแขกท่านทุกท่านอยู่นะครับ
คิดถึงคิดถึง คิดถึง ดูแลตัวเองดีๆ
เอาละครับช่วงนี้เพื่อไม่เสียเวลากับการแสดงหน้าเวทีก่อนจะเริ่มออกแขก
นะครับดูแลตัวเองดีๆโอ้
จ่ายแขกนักแสดง
เราไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงนะ
เรามีการนำโชว์อีกหนึ่งชุด ขอมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวสังบุรีพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาท
คิดถึงคิดถึง สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
และก็คณะเจ้าภาพใจพระและผู้ชมอีกทุกๆสถานที่
น้องเนยสวัสดีคุณพ่อและน้องโนเกียสวัสดี
นำเสนอโดยทีมงานของศรรามน้ำเพชรศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
ครับผม
เราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่าเลื่อมจับกับรับชมรับฟังได้ณ
ไม้ไม้เก็บขวด
โอกาสนี้ครับ
เก็บขวด วันนี้กินข้าวกันหรือยังนะครับ
สำหรับงานในคืนวันนี้นะครับก็เป็นงานไหว้ครู
เจ้าภาพ ก็เลี้ยงข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
และปิดทองสมเด็จโตสุมาส
แล้วก็ กระเพาะปลา ตักมาแล้วคีรับแต่ยังไม่ได้กินเลย
ที่วัดเจริญสุข
นี่
ขอบคุณท่านพระครูกิติโสภากร
<laughs> นี่
เจ้าวาด วัดเจริญสุข
สวัสดีค่ะ
ยังครับอาจารย์โอ๊ตหลับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่พี่เนท
ช่วงนี้ชมการโชว์กันก่อนครับพี่น้อง
ป่าป่าเนทชาย พี่เนทชายฉากไหนฉากแรกป่ะ ฉากสอง อ๋อเราไม่เกี่ยวกันใช่ไหมพี่ไม่เกี่ยวโอเคครับ อยากออกกับคนหล่อไม่ได้ออกเลยผมชอบมากไอ้ท่าเนี้ยที่เอามีดงัดดาบอ่ะสุดยอดอ่ะผมไม่เคยเห็น เออ แม่งแล้วงัดปุ๊บเข้าปั๊บเลย
ไม่พอดี
เออว่ะ แม่งพอปลื้มเลยวันนั้นวันนั้นพี่เนทเอางัดดาบแบบสวยมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป๊ะเลย
นั่นไง
โอ๊ตมาบอกให้เขา ออกกับผม
ฉากสอง กออะไรไม่รู้นะกอลีโอเคครับ
งัดยังไง
มีดดาบมันร่วงแล้วพี่เนทของงัด
อ๋อมันล่วงแล้วรัดเหยียบมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทุกตาหมื่นสี่สวัสดีคิดถึงคิดถึงครับสวัสดีสองพ่อลูก
มือไวพี่เนทอ่ะ
ออกกับเบลบิ๊กหรือเปล่า
ออกกับเกียร์
อ๋อออกกับเกียร์ใช่ไหม สวัสดีจ้าน้องโนเกีย เอ่อคุณพ่อแชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดถึงครับผมไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยลำจวนครับเล่นเรื่องหนามยอกอกครับคืนนี้นะครับ หนามยอกอกครับผม
ได้ข้าวเหนียวมะม่วงนะวันเนี้ย
จริงป่ะ ใครมา
ไม่หนูเอามา
เออเออ เออ เออ
ให้มา
เอ เออ สวัสดีครับ เล่นเรื่องหนามยอกอกสุกัญญาสวัสดีครับ
ก็โชว์ในช่วงนี้นะครับจากศิลปิน
สุกัญญาแผ่นทองสวัสดีร้อยสี่ท่านนะครับ
ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายทีมงาน
นัดดาสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับ
นำทีมโดยครูนิวครับพร้อมด้วยนางเอกตาสรี เป็นนักเรียนและนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองครับ เฮ้ยเฮ้ย
คุณเกต
เป็นศิลปะวัฒนธรรมจากทางภาคอีสานที่ทีมงานของเราศรรามน้ำเพชร
คุณเกต อ่านไม่ออกอ่ะ สวัสดีครับแสดงที่ไหน
นำมาโชว์ให้กับท่านผู้ชม
อำเภอสรรคบุรีครับ
ชาวจังหวัดชัยนาทได้ชมกัน
เสียดายมากๆเลยไม่ได้ไปดูโอ้ทำไมไม่มาครับ นัดดาสวัสดีครับ โนเกียสวัสดีป้านุ้ย
เพิ่มเสียง
สวัสดีป้านุ้ยเพชรบุรี สวัสดีสวัสดีป้านุ้ย เอ่อหมูใหม่สวัสดีครับ
เฮ้ย
คุณปลูกสวัสดีครับนัดดาสวัสดีครับ
นี่ครับ เริ่มจับคู่กันแล้ว
สวัสดีครับ
ว้าวยิ้มหน่อยนะครับ
สวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวลิเกก็จะแสดงแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้านหน้าเวทีก็มี ไลฟ์สดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเพจไหน ยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูหน้าเพจกันนะครับ
พ่อพี่น้องที่อยู่ภายนอก
ป้าผินสวัสดีนัทรีนัท
จองบัตรจองตั๋ว
นัท นัทรีสวัสดีแจ่มจันทร์สวัสดีครับ
เข้าสู่ด้านในได้เลยครับสำหรับช่วงนี้
โอเคนะครับทุกๆคนทักทายกันแค่นี้ก่อนพี่เกดน้องโนเกียหล่อมากค่ะขอบคุณมาก เข้าชมไลฟ์สดด้านหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวผมจะไปออกแขกหน้าเวทีแล้วเพราะไม่มีม่านจะต้องไปออกฝั่งอนุนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดแชร์ขอบคุณที่รักและเมตตาน้องโนเกียนะครับขอบคุณครับ
เอาแล้วยก